เวลาแข่งกีฬา
หัวผ่านใส่ใส่ใส่
เวลาไปแข่ง
โอ้โหโอ้ยิง
กีฬา
โอ้ โอ้ทักษะดีทักษะดี นิว
แบ่งกันไปที่ไป
ยิงโอ้ย
ที่โรงเรียนพูดผิด
กัปตันเลย
ไม่ใช่โรงเรียนนะคะ
ยิงมาตรงกรอบ
ไทยพัฒนาไทยพัฒนาไปได้ไหมไปพัฒนา
เอา
ตายนาตายเก่งลูกไปไหนเพื่อนอยู่ที่ไหนไม่ส่งหาเพื่อนคนนั้นอย่างเดียวครับ
เฮ้ยยิงเฮ้ยเฮ้ย
มันเป็น
2-1แล้วพี่น้อง เฮียเฮีย
เค้กล้นนะ
ตอนนี้ก็ซ้อมตอนเย็นนะผมนะครับเบอร์ 8
ยืนหนักตัวอยู่นะ
ซื้อปันปัน
นะ
เบอร์4ซื้อนิว
เอาคู่ภาษาอังกฤษไปพิมพ์อย่างนี้ออกมาเป็น
เบอร์ 9 กัปตันนี่นะ3คนนะครับที่เล่นออกกำลังกายตอนเย็น
ลูกเฉย ประกาศใส่
นี่ ยิง
นะ
พี่น้อง
พอพิวัตรไปดูเด็ก ไปไหมได้ไหมได้ เข้าเฉย
จำว่าด้วย
นี่แหละว่าเรียก
มวยร่องนะครับนี่มวยร่องนะนี่
ลูกกลมๆมันไม่เข้าใครออกใคร
มวยร่องขึ้นน้ำแล้วนะครับ
นะ อันนี้บอกแล้วว่ามีชัยมานะมีชัยมา
ถ้าเป็นบอลกะสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นต่ออยู่มัน
ต้องพอพิวัฒน์ต้องไปเปลี่ยนชื่อจากสวยเป็นมีชัย
เป็นลูกเลยนะครับนะเพราะสีน้ำเงินเนี่ยบุกตลอดนะครับนะเป็นต่ออยู่เป็นลูก
เดี๋ยวพอพิวัฒน์บอกว่า
นี่บอลล่องนะครับมวยล่องเปล่า1
ยังเดี๋ยวพอ
ขวด
โยนไปมันไกลประตูตัวเองเดี๋ยวเขาก็วิ่งตามเราเองนั่นแหละนะ วิธีการเล่นบอลไม่ได้ยากอะไร
แป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะเดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวอยู่
ทำยังไงได้มันเข้า
ไหลอยู่บ่จ้ะ
ไม่ต้องไปเล่นเหมือนนักบอลทีมอาชีพหมอนทองอะไรหรอกนะ
ไม่ได้ไร
มันมีหมอน
เอาหยิบเอาเลยเดี๋ยวลุงเลี้ยง
อยู่ในทีมอ่ะ
ไม่ต้องจ่าย
นอกนั้นเป็นหมอน ชะนีหมดเลย
<laughs> อยู่อนุอยู่ปไหนแล้วนี่รุ่นนี้ป .3
จริงดิ รออะไร
ทั้งคู่เลย
รออะไร
โรงเรียนบ้านวนาสวรรค์
พอสั่งเหรอ
อ่าฮะ
ไปเลยทีนี้ไปเลยทีนี้
น้ำยา20น้ำ
ขวดครับ
จริงเลย
ออกไปแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
เชียร์กันเต็มที่ครับ
เลี้ยงก็ว่ากินเนาะ
อยู่ที่นี่ประมาณ5 วัน
<laughs> เอาพี่น้องแป๊บนึงเดี๋ยวพากินก๋วยเตี๋ยวต่อเดี๋ยวพาไปชมฟุตบอลนะ
อย่าให้ปัดสนาม ยอดรักต้องเพ่งเลย
สร้างเส้นเล็กเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
พอพี่จะมาต้องเพ่ง
ล้ำหน้าไม่ได้นะ
ล้ำหน้าฮะ
โอ้พุง
ไม่ล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าดู
ต้องรอ
เดี๋ยวเราจะเปิดโหมด
ประตู
ประตูปัดแล้วประตูปัดแล้ว ประตู
ดู ดู VAR ล้ำหน้าเลยเพราะว่าไปกลางลูกเขา
เนี่ยน้ำตาลใช่ไหมนี่
ล้ำเลยนั่นแหละถ้าคนนั้นไม่เล่นก็
เอาไม่เป็นไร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 ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ล้ำครับ
ส้ม
ทุกอย่างมันผ่านไปได้ นะสู้ครูเสกไม่ได้หรอกครูเสกเขาเก๋า เขาเก๋ามานานแล้วนะ ลูกเล่นลูกชนก็เยอะครูเสกเนี่ย
บางทีก็จะแบ่งให้ทีมอื่นไปบ้าง ถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้ว
เราไม่เล่นแบบเดียวนะ เขาจะเป็นกีฬากลุ่มไทยพัฒนาคนเดียวนะแล้วก็จะแข่งโรงเรียนเดียวนะ
แป๊บหนึ่งพี่น้อง
ครูเสกบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะเลี้ยงมันเปลืองนมนะ ครูเสกฝากถึงนักกีฬาว่าไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะ เขาขายิ่งโลดนะ แซ่สบู่ก็คือกันนั่นแหละระวังไปแล้วนะ
เอาย่าย
ตอนนี้แซ่สบู่เป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
30
นะ กีฬาแซ่สบู่เป็นยังไงเนาะเต็มเตะผ้าเป็นยังไงเนาะนี่
อ้าว อ้าว อะไรอีกผู้หนึ่ง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ไปเลยบ่ รีม
โรงเรียนใดที่ต้องการเต็นท์นะครับตอนนี้
โอ้ ว่ากินยังมาสิเลี้ยง
คุณครูสมยศเอามา2ให้นาดาว1ก็เหลือบนรถอีก1
ฮะ บ่เป็นหยังจ้า
ไปรื้อเองนะครับตอนนี้ก็โรงเรียนใดที่จะเอาเต็นท์นะครับตามที่ประชุมไว้นะครับ
บ่กินไปเด้ กินหยังอยู่บ่
มาแจ้งที่ครูสมยศเดี๋ยวนี้เลยข้าง
ฮะ
นะครับ
กินหยังอยู่บ่
บ้านไผ่ไม่ต้องการแล้ว
สร้างตำปลา มันตำนี่มันมีตำหยังแน่ผมถามเลย โอ้ตำทะเล เอาทะเลกันเลย ฮะ มันกินเอาสองอย่างแหละของเพิ่นสั่ง แม่นที่เพิ่นสั่งน่ะก็เอาเพราะผมก็สั่งต่างหาก เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ตำทะเล กับตันบ่
บ่ซี่บ่
ลูกมา
โอ้ย
ลงอีกไหม
ว้า
ลงอีกไหม
1-1พี่น้องครึ่งแรก
ดู
โอ้
แฮนด์บอลครับแฮนด์บอลครับ จริงๆมันต้องเอาคนเตะเข้าแฮนด์
เอาพี่น้องมาเชียร์ไทยจัก8 นาทีมาเชียร์ โรงเรียนบ้านจำปาดวง
ในมือของเรานั้นเป็น
โอ้ย เกือบแล้ว
เกือบไป
ผอ.พิจวัฒน์
ขาด ยิงเลย <laughs> ยิงเลย
เป็นแต่ยิ่งอยู่
ยิงเลย
ลูกผ่านไปแล้วเราบอกว่าเล่น
เมืองเมืองลูกสองจังหวะลูกหนึ่งจังหวะบ่
ไทยพัฒนานำไปแล้ว
เรื่องกฎกติกานี่กับบ่
1-0
เก่งนะพี่น้อง
ปีหน้าเราจะให้ไพพัฒนาแข่งอยู่โรงเรียนเดียวนะคะ
ไอ้ปอครับบ่เกินป .4 นะครับ
ยอมไป เล่นฟุตบอลเนี่ยมัน นะ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่คู่เอ้ยแล้วมันช่วย
ไปพัฒนาได้ค่ะ
แม่
การแข่งขันห้ามยืมเนื้อตัวนักกีฬาคนอื่นนะ ห้ามมายืมนะ เวลาแข่งกีฬาแข่งโรงเรียนเดียวกัน
หัวผ่าน ใส่ใส่ใส่
เอาแต่เวลาไปแข่ง
โอ้โหเอ้ยยิง
กีฬาเลย
โอ้ โอ้ทักษะดีทักษะดี นิ้ว
ไปเสริมเป็นสวยแบบนี้เนาะท่านพอพิชวัตรไปสวย
โหด ผมถ่ายให้เบิ่งประมาณ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะตัดสินผลการแข่งขัน
8 นาทีนะครับ8นาที
ทุกโรงเรียนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยนะคะเล่นกันให้เต็มที่นะ หน้าแข้งเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเราเตะเอาพัฒนาโตรนะ
พี่น้องต่อ พอดีกับซ้อมตอนเย็นนะผมนะครับเบอร์ 8
พัฒนาโตรอยู่นะ
ซื้อปันปัน
นะ
เบอร์4ซื้อนิ้ว
เอาคู่ภาษาอังกฤษไปพิมพ์อย่างนี้ออกมาเป็น
เบอร์ 9 กัปตันนี่นะ 3คนนะครับที่เล่นออกกำลังกายตอนเย็น
โลกเฉยนะคะ พกาใส่
นี่
ยังไง
ยิง
นะ
<laughs> พี่น้อง
ให้พอพิวัตรไปดูเด็ก ไปเทรนเนอร์
เอาดีๆเอาดีๆ
นะครึ่งสนามนะคะหมดไปแล้วหนึ่งนะคะ2-0นะคะสนาม
ปันปัน มุมมาได้เลย
ฟุตบอลนะคะ ก็พอพิชวัตรลงไปนะคะก็ไม่แน่นะคะว่าจะชนะหรือแพ้นะคะส่วนรองสุธีก็เหมือนกันนะคะ จะเทรนก็เทรนให้มันดูดีนะ
เฮ้ยโอ้ย
เทรนให้มันดูดีเก๋า
บ้าเปล่า
นะว่าเจ้าของ
ประตู
นะเจ้าของสวนยาง เยอะที่สุดในตำบลนี้แล้ว ทำยังไงก็ได้ให้ได้ 4-3 เลยค่ะ นานๆทีจะมีเสียมา
เฮ้ย
เป็นยังไงหน้าตาดันเข้าไปหน้าตาดัน
หัวเฝ้า
เข้าไปหน้าตา
กองเชียร์
ไปถึงหน่อยไปถึงหน่อยนะ
พี่น้องมาเชียร์ลูกๆหลานๆกับไทยชมประมาณ
ใครนะไม่ต้องสนใจเอาไปลากไปไม่ต้องไม่ผ่าน
8 นาทีแหละครับนะ
พัฒนารวมมือกัน
เห็นอย่างที่แล้วคิดถึง
ไปเลยไปยังไง
ตอนเด็กๆเหมือนกันนะครับ
เล่นยังไงบอกสนาม สนาม
มื้อนี้เป็นมื้อแรก
พัฒนาโยนลูกทุ่งไปแล้วเล็กเล็กพริกขี้หนูเล็กพริกขี้หนูคนนี้จำได้ว่าเมื่อเช้าก็เล่นนี่ โยน
<laughs> เฮ้ยเนียงยิงเอ้ย
ลงไปติดตาม
โอ้ยรักษาดี
ตัวเล็กๆแบบนี้เราไม่ยังไงนะ ใช่ แบบนี้ ถ้าใครอยากเล่นกีฬาต้องอยู่ใน6โรงเรียนนี้ ถ้าไปอยู่โรงเรียนอื่นไม่ได้
เอ้า ใครล่ะเชียงหน่อย
เพราะมันมีโรงเรียนเดียว
เชียงหน่อยไปใส่ โอ้ยโอ้มันเฝ้า
แต่
เฮ้ยปันปัน
เนื่องจากว่าเด็กนักเรียนเขาจะ
โอ้
สูง
ย
ก่อน เพื่อให้โรงเรียนมันสูงขึ้นเพื่อที่เด็กจะ
เสมออยู่นะครับตอนนี้
มา
1-1โอ้ย
ไปแล้วเตะออกจากขามานาตราว
โอ้ เตะมุมเตะมุม
นาตราวจะพุ่งมาหน้าใจ
เตะมุมเตะมุม
มาเช่นกัน โอ้ทำยังไงก็ไม่ผ่านไปพัฒนา ไทยพัฒนาลง12 คน
เตะดีๆปันปันตั้ง ใจดีๆขยับออกเนี่ยหน
เต็มเลยนะคะ ไปพัฒนานะคะไปพัฒนาได้ลูกนะคะตอนนี้ ลูกอยู่ที่ประตูของไปพัฒนาลูกเตะมุมหน้าตาได้ลูกนะ ลูกทุ่มนะคะ จะผ่านไปพัฒนาไปได้ไหมไปได้ไหมไม่ผ่านไปพัฒนามาแล้วลูกมาแล้ว
โอ้
เอ๊ะจะได้อะไรมือมีลูกนึงนี่นะ แต่มันคือหมอนทองเลยเหรอดิ ไปพัฒนาเตะมาเลยขึ้นสนามไปยังไง
ย
หน้าตาจะสกัดได้ไหม1-3ตอนนี้ลูกสกอร์ที่3-0นะคะ3-0
หาชมอีก
4-0
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอา
เวลากันอยู่สี
เอา
เหลือง
เอา
แอนนะ พอสมหมายทนดูพิษบาดแผลไม่ไหว นะไปนั่งเท้าเซเอลเลยนะคะ
โอ้ย
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะคะ
เล็กหน่อยแล้วล่ะนะครับนะ
พอสมหมายบอกว่าเล่นดีนะคะ เราจะแบ่งกันไปที่ใจบุญแต่เราจะไม่ไปทุกโรงเรียนนะคะ
ยิงโอ้ย
ไปทุกโรงเรียนนะคะพูดผิด เราจะไปทุกโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเดียวนะคะ
กัปตันเลย ยิงมาตรงกรอบ
ไทยพัฒนาไทยพัฒนาไปได้ไหมไปพัฒนาไปนาตาส่งลูกไปไหนเพื่อนอยู่ที่ไหนไม่ส่งหาเพื่อนไปเลี้ยงอย่างเดียวครับ
เอา เฮ้ยยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
2-1แล้วพี่น้อง เฮียเฮีย
มากัน เทคลง
กองเฮีย เอาจะหมดเวลาแล้ว
ตอนนี้ก็
วนาสวรรค์
ยิงแซสโบยิงไปลูก อยากยิงยิงไปลูก
เฮ้ย
ที่เลย
โอ้ย
โอ้
พี่น้องเอาขึ้นทันควันเลย
แซสโบยิงมาจากระยะไกล
โอ้ยหมดเวลาพอดี
โอ้ย บอกเลยว่ายิ่งบอกลูกเลย
โอ้ ย เสมอ 2-2
อ๋ออันนี้ลูกโทษนะนี่ลูกโทษ
ยิงไก่สองลูกเลยนะพี่น้อง
อ๋อ เล่ากันอีกโอ้ย
เสมอ 2-2
เวลาพอดี เก็บแต้มเก็บแต้ม เสมอกันนะคะด้วยประตูสกอร์
ไฟโดดบ่หอดบ่
2-2 แต่สโบกับจำปานวงนะคะพอสมหมายทนพิษปากแผลไม่ไหวบอกแล้วว่าจะเดินไปถ้าท่านไม่เดินไปเนี่ยเขาจะแต่สโบจะไม่เข้าท่านแล้ว
ฮะ อันนะครับนี่เป็นคู่สุดท้ายนะครับ
อนุบาลก็เมามันกันนะคะนาดาวกับไพพัฒนาหัน
ของบ้านจำปาน่วงผมก็จะถ่ายเก็บไว้เป็น ความทรงจำกันแล้วกัน
ปลุกมาแข่งนะคะเนื่องจากเขากำลังนอนอยู่เมื่อกี้นี่คุณครูไปทำร้ายจิตใจเขามาก
ว่าผมได้เดินทางมา สถานที่แห่งนี้นะครับนะ
ไปไหมได้ไหมได้ โอ้ยเข้าเฉย
จำปาน่วง
นี่แหละว่าเรียก
มวยร่องนะครับนี่มวยร่องนะนี่
ลูกกลมๆมันไม่เข้าใครออกใคร
มวยร่องกินน้ำแล้วนะครับ
นะ อันนี้บอกแล้วว่ามีชัยมานะมีชัยมา
ถ้าเป็นบอลกะสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นต่ออยู่มัน
ต้องพอพิจวัฒน์ต้องไปเปลี่ยนชื่อจากสวยเป็นมีชัย
เป็นลูกเลยนะครับนะเพราะสีน้ำเงินเนี่ยบุกตลอดนะครับนะเป็นต่ออยู่เป็นลูก
เดี๋ยวพอพิจวัฒน์บอกว่ายังเดี๋ยวพอพิจวัฒน์จะจัดการให้หนักกว่านี้มาสันมา
นี่บอลล่องนะครับมวยล่องนะตัวนี้
เอา
พี่น้องเดี๋ยวสิ พาชมพาเชียร์กันไป
ไผ่พัฒนายังมีเวลาอีกเหลือเฟือนะคะลูกเดียวไม่พอทั้งสองคนนั่นแหละ
นะครับ มีโอกาสกัน ถ่ายไว้นะครับเป็นความทรงจำว่า
สองทีมเลย ลูกเดียวไม่พออย่าไปตัดสินความโชคดีจากลูกเพียงลูกเดียวนะ เวลายังเหลืออีกตั้ง
เพราะว่าต้อง
ครึ่งเวลานะคะโอ้ยังเหลืออีกหนึ่
โมโหสิว่างยามใดนะครับนะเพราะว่า
งครึ่งนะคะ หนึ่งครึ่ง
ตารางงานมัน
นะ
ตารางงานนี่มันฟิกบ่ได้พี่น้องเพราะว่าอยู่ที่อ้ายแล้วอยู่ที่นายหน้าเพิ่นหางัวหาหยังได้บ่จังซี่นะครับนะ
เป็นการแข่งขันที่สูสีเมามันมากนะคะ
ยังไงเพิ่นหาได้ผมก็ต้องเดินทางไป
โรงเรียนไม่มากีฬาไม่ขาด ทั้งที่ไผ่พัฒนานี่พักสนาม
อยู่บ่จบแล้วครับพี่น้องนะครับเด้อนะ ครึ่งแรกอะ บ้านไผ่นำอยู่ 2-1 ผมจะเดินทางกลับล่ะ ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมานะครับนะ10 11 12 13แล้วก็14ตามข้อมูลนี่14เป็นกีฬานะครับนะ10 11 12 13นี่เป็นกีฬา นะครับ สากลนะครับนะประเภท ฟุตบอลวอลเลย์บอลเปลี่ยนแดนเลยพี่น้องจำปนวนไปอยู่พูนฟังทาง คุณอาจจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนี่ทิศใต้นะครับนะ ตอนนี้ก็เสมอกัน 2-2 พี่น้อง ในใจก็อยากอยู่จนครบอยู่นะครับนะแต่ก็ มานานแล้วก็พอสมมาพระควรแล้วนะครับนะพอสมมาพระควรแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เราก็ได้ กลับบ่ อุ้ย
ขอบคุณครับ
ไปพี่น้อง รถก็ยางแบน